วันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ดร.อดุลย์ พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 มอบหมายให้ ดร.ณศิพัฒน์ โสภณธนินวิทย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานโครงการค่ายลูกเสือ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา โดยมีนางอุบลรัตน์ กิมาคม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นางกมลรัตน์ เพชรสีขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกรงปินัง นายอาหามะ ซาอะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพร่อน นางสาววิมลรัตน์ จินวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจรันตาดงมิตรภาพที่ 175 นางสุไฮนี แซ่อาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปุโรง นายอลงกรณ์ ทองนุ่น ครูโรงเรียนบ้านสะเอ๊ะ รวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิ อาทิ นายวสันต์ จุมพล นางบุญธิกร จุมพล และนายอมรินทร์ แก้วระงับ ข้าราชการบำนาญ นอกจากนี้ยังมีผู้แทนจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยะลา ได้แก่ นางสาวกัลยา โต๊ะแวอายี ผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อม นายซอและ บางูสัน และนายอาหามะ ดอเลาะ นักวิชาการสิ่งแวดล้อมบำนาญการ รวมถึงเจ้าหน้าที่ลูกเสือ นางสาวเกตมณี บุญช่วย ร่วมงานแผนการดำเนินงานโครงการดังกล่าว โครงการค่ายลูกเสือดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 มกราคม 2568 โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนสร้างจิตสำนึกและความตระหนักแก่เยาวชนในการดูแลรักษาธรรมชาติ อันเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ภายใต้กิจกรรมค่ายครั้งนี้ จะมีการบูรณาการความรู้ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเข้ากับกิจกรรมลูกเสือ ผ่านการอบรม การบำเพ็ญประโยชน์ และการปลูกต้นไม้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเยาวชนให้เป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนต่อไป